โย
I can see your voice.
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ แม่ ที่เราเห็นอยู่นี่คือเกียรติประวัติของรายการ I Can See Your Voice ครับ เพราะเราเพิ่งได้รับรางวัลมาครับ รางวัลอะไรครับพี่ลิง
รางวัลนาฏราชนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะฮะที่ให้กับรายการของเรานะครับเราได้สาขาว
ครับ
Variety ยอดเยี่ยมนะครับก็ขอบคุณไปถึงแฟนๆที่ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุน I Can See
Your Voice Thailand
ขอบคุณด้วยนะฮะ
ครับเดี๋ยวเอารางวัลไปเก็บก่อนนะครับ เช่นเคยครับทุกวันพุธนะครับจับผิดว่าใครเสียงเพราะใครเสียงเพี้ยนก่อนนอน
ครับ
มีเราทั้งสองคนและยังมีนักสืบอีก5ท่านครับปรบมือ
เย้ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้พี่แท่งมาครับครูอ้วนพี่มะตูมพี่หนูเล็กพี่ป๋องครับ
สวัสดีครับหนูเล็กครับ สวัสดีครับพี่มะตูมครับ สวัสดีครูสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โอบอ้อมอารี
เดี๋ยววันนี้ก็ออกแนว
หลัง
ครับ
แดงๆม่วงๆกันเหรอฮะมันคืองานนะ
วันนี้แบ่งกันชัดเจนนี่ผมมากับสีภรรยา
มันเป็นธีมเหรอ
แป๊บนะเดี๋ยว
อ่ะฮะ
หนูไม่ใช่เมียพี่อ่ะ
อันนี้งานแม่และเด็กฮะ
อ๋อแม่แล้วเด็ก นี่เขาเป็นคู่แล้วพี่ไม่มีคู่เหรอครับพี่เท่ง
ชีวิตชอบโดดเดี่ยวครับ
นั่น
แม่ เราก็จะไม่อยากขยี้ต่อ
แม่ชีวิตชอบโดดเดี่ยวหรือชีวิตไปแบบเดียวเดียว
โอ้วันนี้สนุกสนานครับคนที่เรารอคอยมาสักทีครับศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิตมีเพลงฮิตติดหูมากมายขอเสียงปรบมือกับพี่หนู
ซุปตะ ครับ มิ
มิเตอร์
ไปแห่งไหน ก็ไม่เคยพ้น เจอแต่คนสวยงามจนฉันเบลอ ไปแห่งไหน ก็ยังได้เจอ แล้วนี่เธอก็เป็นคนสวยใช่ไหม เกลียดฉันเกลียดคนสวยทั้งนั้นเพราะเชื่ออาจารย์ท่านสอนให้จำใส่ใจ เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้นเกลียดเกลียดเธอแล้วกันฉันคงได้สมดังใจ เกลียดที่ฉัน รักเธอมากไปเกลียดจนหมดหัวใจก็คงได้รักจากเธอ เกลียดคนสวย
ต้อนรับพี่หนูมิเตอร์ครับสวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีครับพี่หนู สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละ
โอ้ ต้อนรับเข้าสู่ I Can See Your Voice Thailand ครับ
ยินดีครับยินดีครับน้องการครับ
โหพี่เป่าขลุ่ยได้เนียนมากเลยอ่ะเพราะมาก
ทำไมไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป่าขลุ่ยแล้วไม่ต้องร้องเพลง
เขาเป็นนักร้องเขาเล่นขลุ่ยได้
ของมันมาคู่กัน
เขามาคู่กัน
มาคู่กันต้องไปคู่กัน
มา นี่ลุก
ผมไม่ชอบโดดเดี่ยวครับ
ฟัง
ฮะ
นั่นนั่นแน่แน่
ชอบไปคู่
เขารู้ไส้รู้พุงกันนั่นนะ
เฮ้ย มีความลับกันอยู่ในใจใช่ไหมพวกคุณสองคน
แต่เป็นคนเดียวผมเชื่อมั่นนะพี่หนูว่าการดูดปุ๋ย
ดูเดี๋ยว
เป่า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 
เป่าคุย
เป่าขลุย
จะรีบไปไหน
จะรีบไปไหน
ดูดปุย
จะรีบไปไหน
ดูดปุย
จะบอกว่าเป่าคุยไง
เป่าคุย
ไม่ทุกครั้งก็เป่าเพลงไทยอะไรเงี้ยเพลงต่างชาติเป่าได้เปล่า
ได้หรือเปล่า
ได้ทุกเพลงในโลกอยู่แล้วครับ
เพลงแขกเพลงแขก
แขกเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
จังหวะแขกมา
เฮ้ย
อยากไปขี่ม้าต้องไปลำปาง อยากไปดูช้างต้องไปสุรินทร์
อย่างอ่ะ
อยากดูทางช้างและม้าอยากดูทางม้าและช้างอยากดูสองอย่างต้องไปเขาดิน
อ๋อเดี๋ยว ลืมไป
อะไร
เขาดินไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วปิดไปแล้ว
โถก็ย้ายไปปทุมแล้วแม่
โอ้มากความสามารถ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะแต่งเพลงเล่นดนตรีเป็น
ครบเลย
ทุกอย่างเลยเป็นหมดตอนนี้เบาหวานก็เริ่มเป็นแล้ว
โรคไม่ได้เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ร้องเพลงเก่งแต่วันนี้ต้องจับผิดนะครับว่าใครเสียงเพราะใครเสียงเพี้ยนดูยังไงล่ะครับ
พึ่งพานักสืบทั้งหลายท่านได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ได้ใช่ไหม
พี่อยากจะพึ่งพาใครเอาพี่ชี้เลย
ดูแล้วมีครูอ้วนอยู่คนเดียวนะที่พึ่งพาได้
แล้วที่เหลือล่ะที่เหลือ
ไม่มั่นใจเลยสักคน
พี่หนู พี่ไม่ได้ดูรายการเหรอคะครูอ้วนตอบไม่เคยถูกเลยนะคะ
นักสืบไม่หลอกเรานะครับเก็บคนเสียงเพราะเอาไว้ featuring พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ประจำที่เลย
เชิญ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับนักร้องปริศนาทั้ง7หมายเลข
มาเลย
การแต่งกายรูปร่างหน้าตาการจับไมค์มีผลทั้งสิ้น
โอ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ย ดูดี
มีอะไรนะเนี่ย
ถ้าใครเป็นนักร้องเสียงเพราะข้อมูลที่ผมพูดจะเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนข้อมูลอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้
นางงามจักรวาล
ผู้ชายผู้หญิงอ่ะผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้ชายผู้ชาย
แต่เบอร์3สวยเนาะ
คนนี้สวยสวยเลย
เดี๋ยวพี่หนูต้องดูให้ดีนะครับว่าเขาเป็นใครกันบ้าง นักร้องปริศนาหมายเลข1ครับคุณก้อยอายุ25ปีเป็นพิธีกร
เยี่ย
อ๋อน้องก้อยพิธีกร
นักร้องปริศนาหมายเลข2ครับคุณอาเปาอายุ24ปีครับเป็นข้าราชการตำรวจครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ชัด
อ๋อ
เฮ้ย
ใส่ชุดโคตรเท่เลยอะ เหมือนหน่วยสวาทอะไรอย่างเงี้ยนะหน่วยปฏิบัติการนี่สาวสวยครับนักร้องปริศนาหมายเลข3คุณอุ้มครับอายุ18ปีเป็นสาวสวยเจ้าของฟาร์มไก่ชน
เฮ้ย
ไก่ชน
ไอ้ยา
คุณไม่ธรรมดา
คุณเท่
โอ้ยฟาร์มไก่ชนด้วย
นักร้องปริศนาหมายเลข4ครับคุณลูกนัทอายุ29ปีเป็นนักดนตรีบำบัดครับ
เฮ้ย
นักดนตรีบำบัด แปลว่าเล่นดนตรีช่วยคนอื่น
ใช่
นักร้องปริศนาหมายเลข5ครับคุณสนุกอายุ21ปีเป็นคนกรีดยาง
เฮ้ย
อ๋อครู
อ๋อสองยาง
คนกรีดยาง
กบ
กรีด
นักร้องปริศนาหมายเลข6ครับคุณยารินอายุ23ปีเป็นแม่ค้าส้มตำครับ
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
อยู่แถวของหลอดนะ
สุดท้ายครับนักร้องปริศนาหมายเลข7ครับคุณตูมตามอายุ33ปีเป็นครูสอนการแสดง
โอ้เฮ้ยเขามีรางวัลด้วยนะ Miss I Can See Your Voice
ประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่
เขายืนทักทายหรือว่าปางห้ามญาติฮะ
นี่คือทั้ง7หมายเลขครับต้องดูให้ดีว่าใครน่าจะเสียงเพราะและใครน่าจะเสียงเพี้ยนครับหลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข1มาครับ คุณก้อยครับอายุ 25 ปีเป็นพิธีกรสายกินนะครับที่ชอบออกตระเวนไปหาของกินอร่อยๆตามตลาดนะครับเพื่อรีวิวอาหารซึ่งเธอจะเน้นกินของเกือบทุกร้านเลย
อ๋อแล้วไม่เคยจ่ายตังค์เลยนะครับ
สาย
ก็กินฟรีมาตลอดนะครับ นี่เฮ้ยแต่เขาดูใช่นะเพราะถ้าเป็นพิธีกรแบบ
ใช่ไม่เขินกล้อง
ไม่เขินนะ ดูลิ้นดูการวางปากนะ
ดูสดใส
ใจ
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 หนูสบตาเขาก็รู้ ว่าเพี้ยนแน่นอน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เวลาร้องกับการโยกหัวเขาดูเหมือนคนร้องเพลงไม่ได้จังหวะไม่ดีอ่ะ เพี้ยนคนนี้เพี้ยนแน่นอน
เราร้องเพลงดีและจังหวะดีมาก
โอ้โหหนูร้องเสียงดีมาก
โชว์สักนิดหนึ่ง
ไม่ได้ร้องเพลงเป็นปีแล้ว
ตอนร้องกับผัวร้องไง
กากาอะไรอ่ะ ไม่เคยร้อง
โอ้ชอบจังหวะช็อต
ไม่เคยร้องนานแล้ว
แต่คนนี้เพี้ยนชัวร์
คนนี้เพี้ยนแน่นอน
ครับผมอาจารย์เท่งครับเชิญครับ
ผมดู VTR เมื่อกี้เนี่ยผมว่า
เขาขาวไหมเขาขาวไหม
โอ้แน่นอนโบ๊ะเลย
ส่งอะไรไปเนี่ย
ผมว่าน้องก้อยผมว่าจะเป็นคนที่ครบอะลีลาการนำเสนอลีลาการกินอาหารพิธีกรหน้าสู้กล้องผมว่าน้องเขาอะร้องเพราะ
เหรอ
เฮ้ยวันนี้ดูเหมือนเขาไม่เล่นเลยนะเขาออกมาได้แบบโทษนะเหมือนวิชาการมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเคยโง่มาหลายรายการแล้ว
อย่าออกตัวแรงไม่ออกตัวแรงดีกว่า
ตัวแรง
คนนี้เพราะนะครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
พี่หนูมิเตอร์ครับหมายเลข1เพราะหรือเพี้ยนครับ
ผมไม่เชื่อทั้งสองคนเลย
อ้าว
คนนึกว่าเพราะคนนึกว่าเพี้ยน
มีเท่านี้นะพี่หนู มีแค่เพราะกับเพี้ยน
เอาพี่แค่นั้นตรงกลางไม่ได้เหรอ
ตรงกลางไม่ได้
ไม่มี
เหรอ
เอาแบบประมาณหนึ่งไม่ได้
พี่หนูพี่เพี้ยนปะเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว แต่เหตุผลของพี่มาจากตรงที่ดู VTR เมื่อสักครู่
คลิปวิดีโอ
คำว่า
ครับ
เจ๊เจ๊อะไรสักอย่างมันเสียงมันเหมือนไม่น่าจะตรงอ่ะ
ไม่ตรงคีย์
น่าจะเพี้ยน
หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข2มาครับ คุณอาเปาครับอายุ 24 ปีข้าราชการตำรวจนะครับที่ออกเวรเมื่อไหร่ต้องแวะมายิงปืนที่นี่ครับพร้อมกับกลุ่มเพื่อนๆเพื่อฝึกทักษะการยิงในสนามครับเผื่อมีเหตุการณ์จริงครับจะได้รับมือได้อย่างถูกต้อง
ถ้ายิงกันขนาดนี้ตายตั้งแต่แรกแล้ว เฮ้ยรอเลยรอเลย
เฮ้ยเขาเท่นะ
เท่เลย แต่จะใช่หรือเปล่า อันนี้มียักคิ้วนิดหน่อย
เก มาเกิดลูกทุ่งเปล่าลูกทุ่ง
โอ้โห บอกได้เลยว่าเขาเป็นเจ้าที่ตำรวจอยากให้มาจับกุมตอนนี้เลยได้ไหมฮะ
ข้อหาอะไรอ่ะ
ข้อหาของหลวงฮะ
ยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์
ก็คือเราไปตามสถานที่ราชการเราก็ไปเอาของมาเก็บไว้อมของหลวงไว้ไม่ได้
ตุมดูในเรื่องของการจับปืนเขาเนี่ยว่าแข็งแกร่งแล้วเวลาเขาจับไมค์มันจะต้องมีพลังมากกว่านี้อย่างแน่นอนพี่หนูตูมคิดว่าหมายเลข2เป็นนักร้องเสียงเพราะคุณกู้ระเบิดมาพอแล้วมากู้หัวใจมาตูมได้เลยนะฮะ
โอ้ เปลี่ยนเสียง เพราะแน่นอน
หมายเลข2เพราะฮะ
คิดว่าเหมือนหน้าคุ้นๆมาก
เคยโดนจับแล้วฮะ
จริงๆไม่เหมือนคุณครูที่ฝึกสุนัขที่บ้าน
อ้าว
เลยคิดว่ามันมีความเชื่อมโยงเพราะว่า ตำรวจสุนัขก็มีเนาะ
ครับ
เขาน่าจะเป็น อาชีพตำรวจจริงๆนะแต่อ้วนจะพิจารณาเรื่องเสียงอ้วนว่าเสียงของเขานั้นน่ะเพราะได้ค่ะ
แต่ดูจากการหายใจเขาเหมือนเขาร้องเพลงเมื่อสักครู่ที่ VTR เหมือนไม่ค่อยหายใจ
นี่ขนาดยืนอยู่ยังไม่หายใจเลยนะคะเนี่ย
หายใจอยู่
จะบ้าแล้วคน ยืนอยู่ไม่หายใจ
เขาอาจจะหลอกในลักษณะที่ฉันร้องไปเรื่อยๆทำเหมือนร้องไม่เป็น
ใช่
จริงๆอาจจะร้องเป็น
แต่เนื้อเสียงเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเพราะ
อ่ะเพราะก็เพราะครับ
เชื่อครูครับคิดว่าเพราะครับ
ครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสืบกันต่อช่วงหน้า
อาจจะเป็นคนหนักข้อนนะน้องเบ้าน้องเบ้าชอบไปแต่ชอบไปอยู่กับพี่นะ เฮ้ไม่ต้องกลัวพวกพี่ไม่ว่า
เดี๋ยวขอโทษ เขาเป็นผัวมึงเหรอ
กำลังดิวไงกำลังดิวอยู่
พี่ดูสิเขาชอบมาว่าหนูอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยมันแค่ว่ามันกระทืบกระบุญแล้ว
ทำไมไม่ปลอบน้อง ปลอบน้องหน่อย